ก็จะพาเดินดูเนื้อที่ของคุณลุงกว้างขวางมากเลยค่ะ ดูนะคะที่ที่คุณลุงถมไว้ กว้างขวางมาก ทางนี้เป็นบ่อปลามาดูบ่อปลาที่อีกบ่อหนึ่งคุณลุงบอกว่าจะเป็นปลานาเนาะ อันนี้ก็คือน้ำที่คุณลุงเตรียมเอาไว้เนาะกำลังจับมาจากเวลาน้ำมันลดเนาะน้ำแห้ง คุณลุงก็ตรงนี้ ก็มีปลาหมอนะคะ คุณลุงก็เลี้ยงปลาหมอ นอกจากปลาดุกแล้ว คุณลุงก็ยังเลี้ยงปลาหมอนะคะ เลี้ยงปลาหมอ แล้วก็จะพาแวะชมสวนของคุณลุงด้วย เพราะว่าบริเวณนอกจากคุณลุงไสวกำลังให้อาหารปลาค่ะ เลี้ยงไว้หลายบ่อมากเลยนะคะ พาเพื่อนๆมาแวะชมบ่อปลาของคุณลุงอีกเช่นเคยนะคะ และคุณลุงไสวกำลังให้อาหารปลาค่ะ เลี้ยงไว้หลายบ่อมากเลยนะคะ พาเพื่อนๆมาแวะชมบ่อปลาของคุณลุงอีกเช่นเคยนะคะ แล้วตรงนี้ ก็มีปลาหมอนะคะ คุณลุงก็เลี้ยงปลาหมอ นอกจากปลาดุกแล้ว คุณลุงก็ยังเลี้ยงปลาหมอนะคะ เลี้ยงปลาหมอ จับมาจากเวลาน้ำมันลดเนาะน้ำแห้ง คุณลุงก็ไปปลูกใหม่นะคุณลุงกำลังปลูกมะเขือใช่ไหม เนาะคุณลุงปลูกมะเขือนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ นี่จะพามาดูบ่อปลานี้โรงเก็บฟางเนาะโรงเก็บฟาง ไปฝั่งทางนู้นก็มีชะอมนะคะ ทางนู้นมีต้นมะพร้าว มีชะอมนะคะ ก็พาเดินชมสวนของคุณลุงมาดูบ่อปลาที่อีกบ่อหนึ่งคุณลุงบอกว่าจะเป็นปลานาเนาะ อันนี้ก็คือน้ำที่คุณลุงเตรียมเอาไว้เนาะกำลังจากบริเวณ มีบ่อปลาแล้วนะคะ บริเวณเนื้อที่ที่คุณลุงถมที่เอาไว้ก็จะมีผักสวนครัวทุกอย่างนะคะอันนี้ตัวนี้อันนี้จับเอามาเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงไว้ เยอะแยะมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ พาชมสวนชมปลาค่ะ ไปจับเอามาเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงไว้ เยอะแยะมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ พาชมสวนชมปลาค่ะ แต่ตอนนี้คุณลุงยังไม่ได้เลี้ยงกบเนาะนี่เป็นบ่อปลาหมอนะคะ ลุงก็จะเรียกว่าปลานาเนาะว่า คุณลุงก็เอาขึ้นมาจากบ่อเวลานั้นนะคะบริเวณรอบ ที่เนาะ นี่นะคะ ก็จะพาเดินดูเนาะเดี๋ยวจะพาเดินชมสวนนะคะ ชมสวนแล้วก็จะเดินกับคุณลุงไสวกำลังให้อาหารปลาค่ะ เลี้ยงไว้หลายบ่อมากเลยนะคะ พาเพื่อนๆมาแวะชมบ่อปลาของคุณลุงอีกเช่นเคยนะคะ แล้วจับเอามาเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงไว้ เยอะแยะมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ พาชมสวนชมปลาค่ะ แล้วก็จะพาแวะชมสวนของคุณลุงด้วย เพราะว่าบริเวณนอกจากโรงเก็บฟางเนาะโรงเก็บฟาง ไปฝั่งทางนู้นก็มีชะอมนะคะ ทางนู้นมีต้นมะพร้าว มีชะอมนะคะ ก็พาเดินชมสวนของคุณลุงดูว่าวันนี้โตมากเท่าไหร่เนาะโตมากแค่ไหนนะคะ ตัวโตแล้วนะคะ ปลาของคุณลุงก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆเนาะตามวันเวลา แต่ตอนนี้คุณลุงยังไม่ได้เลี้ยงกบเนาะนี่เป็นบ่อปลาหมอนะคะ ลุงก็จะเรียกว่าปลานาเนาะว่า คุณลุงก็เอาขึ้นมาจากบ่อเวลานั้นนะคะ แต่ตอนนี้คุณลุงยังไม่ได้เลี้ยงกบเนาะนี่เป็นบ่อปลาหมอนะคะ ลุงก็จะเรียกว่าปลานาเนาะว่า คุณลุงก็เอาขึ้นมาจากบ่อเวลานั้นนะคะมาดูบ่อปลาที่อีกบ่อหนึ่งคุณลุงบอกว่าจะเป็นปลานาเนาะ อันนี้ก็คือน้ำที่คุณลุงเตรียมเอาไว้เนาะกำลังก็จะพาเดินดูเนื้อที่ของคุณลุงกว้างขวางมากเลยค่ะ ดูนะคะที่ที่คุณลุงถมไว้ กว้างขวางมาก ทางนี้เป็นบ่อปลาก็จะพาแวะชมสวนของคุณลุงด้วย เพราะว่าบริเวณนอกไปเรื่อยๆเนาะชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ นี่จะพามาดูบ่อปลานี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบัวชัญญาเช่นเคยค่ะ พามาชมปลาอีกแล้วนะคะ มาชมปลาของคุณลุงอีกแล้ว มาดูไปเรื่อยๆเนาะชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ นี่จะพามาดูบ่อปลานี้บริเวณรอบที่เนาะ นี่นะคะ ก็จะพาเดินดูเนาะเดี๋ยวจะพาเดินชมสวนนะคะ ชมสวนแล้วก็จะเดินดูว่าวันนี้ โตมากเท่าไหร่เนาะโตมากแค่ไหนนะคะ ตัวโตแล้วนะคะ ปลาของคุณลุงก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆเนาะตามวันเวลา ส่วนไปอีกทางนู้นก็เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆก็จะมาเป็น บ่อปลาอีก เหมือนกัน แต่ตอนนี้คุณลุงยังไม่ได้เลี้ยงกบเนาะนี่เป็นบ่อปลาหมอนะคะ ลุงก็จะเรียกว่าปลานาเนาะว่า คุณลุงก็เอาขึ้นมาจากบ่อเวลานั้นนะคะ แต่ตอนนี้คุณลุงยังไม่ได้เลี้ยงกบเนาะนี่เป็นบ่อปลาหมอนะคะ ลุงก็จะเรียกว่าปลานาเนาะว่า คุณลุงก็เอาขึ้นมาจากบ่อเวลานั้นนะคะ ก็จะพาเดินดูเนื้อที่ของคุณลุงกว้างขวางมากเลยค่ะ ดูนะคะที่ที่คุณลุงถมไว้ กว้างขวางมาก ทางนี้เป็นบ่อปลา สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบัวชัญญาเช่นเคยค่ะ พามาชมปลาอีกแล้วนะคะ มาชมปลาของคุณลุงอีกแล้ว มาดู หลายบ่อมากเลยค่ะ ถ้านับแล้วเนาะ ให้ชมบริเวณสวนของคุณลุงในที่กว้างขวาง ทางนู้นก็เป็นโรง อะไรนะคอกวัวนะคะดูว่าวันนี้โตมากเท่าไหร่เนาะโตมากแค่ไหนนะคะ ตัวโตแล้วนะคะ ปลาของคุณลุงก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆเนาะตามวันเวลา ก็จะพาเดินดูเนื้อที่ของคุณลุงกว้างขวางมากเลยค่ะ ดูนะคะที่ที่คุณลุงถมไว้ กว้างขวางมาก ทางนี้เป็นบ่อปลาไปจับเอามาเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงไว้ เยอะแยะมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ พาชมสวนชมปลาค่ะ ก็จะพาแวะชมสวนของคุณลุงด้วย เพราะว่าบริเวณนอกจากคุณลุงบอกว่าบ่อปลานี้เป็นบ่อปลานานะคะ มีปลาหมอ คุณลุงก็จะเอาปลาหมอมาเพาะไว้ตรงนี้นะคะ มาเพาะไว้ในบ่อนี้เนาะ มีปลาหมอนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบัวชัญญาเช่นเคยค่ะ พามาชมปลาอีกแล้วนะคะ มาชมปลาของคุณลุงอีกแล้ว มาดูคุณลุงบอกว่าบ่อปลานี้เป็นบ่อปลานานะคะ มีปลาหมอ คุณลุงก็จะเอาปลาหมอมาเพาะไว้ตรงนี้นะคะ มาเพาะไว้ในบ่อนี้เนาะ มีปลาหมอนะคะ ตรงนี้ก็มีปลาหมอนะคะ คุณลุงก็เลี้ยงปลาหมอ นอกจากปลาดุกแล้ว คุณลุงก็ยังเลี้ยงปลาหมอนะคะ เลี้ยงปลาหมอ ดูว่าวันนี้โตมากเท่าไหร่เนาะ โตมากแค่ไหนนะคะ ตัวโตแล้วนะคะ ปลาของคุณลุงก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆเนาะ ตามวันเวลา ไปจับเอามาเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงไว้ เยอะแยะมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ พาชมสวนชมปลาค่ะ บริเวณรอบที่เนาะ นี่นะคะ ก็จะพาเดินดูเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินชมสวนนะคะ ชมสวน แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆเนาะ ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ นี่จะพามาดูบ่อปลานี้ แต่ตอนนี้คุณลุงยังไม่ได้เลี้ยงกบเนาะ นี่เป็นบ่อปลาหมอนะคะ ลุงก็จะเรียกว่าปลานาเนาะ ว่าคุณลุงก็เอาขึ้นมาจากบ่อเวลานั้นนะคะ ตรงนี้ก็มีปลาหมอนะคะ คุณลุงก็เลี้ยงปลาหมอ นอกจากปลาดุกแล้ว คุณลุงก็ยังเลี้ยงปลาหมอนะคะ เลี้ยงปลาหมอ จากบริเวณมีบ่อปลาแล้วนะคะ บริเวณเนื้อที่ที่คุณลุงถมที่เอาไว้ก็จะมีผักสวนครัวทุกอย่างนะคะอันนี้ตัวนี้อันนี้ก็จะพาเดินดูเนื้อที่ของคุณลุงกว้างขวางมากเลยค่ะ ดูนะคะที่ที่คุณลุงถมไว้ กว้างขวางมาก ทางนี้เป็นบ่อปลา แล้วก็จะพาแวะชมสวนของคุณลุงด้วย เพราะว่าบริเวณนอกจาก แต่ตอนนี้คุณลุงยังไม่ได้เลี้ยงกบเนาะ นี่เป็นบ่อปลาหมอนะคะ ลุงก็จะเรียกว่าปลานาเนาะ ว่าคุณลุงก็เอาขึ้นมาจากบ่อเวลานั้นนะคะ แล้วก็จะพาแวะชมสวนของคุณลุงด้วย เพราะว่าบริเวณนอกจากปลูกใหม่นะคุณลุงกำลังปลูกมะเขือใช่ไหมเนาะคุณลุงปลูกมะเขือนะคะ คุณลุงไสวกำลังให้อาหารปลาค่ะ เลี้ยงไว้หลายบ่อมากเลยนะคะ พาเพื่อนๆมาแวะชมบ่อปลาของคุณลุงอีกเช่นเคยนะคะ และคุณลุงไสวกำลังให้อาหารปลาค่ะ เลี้ยงไว้หลายบ่อมากเลยนะคะ พาเพื่อนๆมาแวะชมบ่อปลาของคุณลุงอีกเช่นเคยนะคะ และคุณลุงไสวกำลังให้อาหารปลาค่ะ เลี้ยงไว้หลายบ่อมากเลยนะคะ พาเพื่อนๆมาแวะชมบ่อปลาของคุณลุงอีกเช่นเคยนะคะ แล้วไปเรื่อยๆเนาะชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ นี่จะพามาดูบ่อปลานี้ จับมาจากเวลาน้ำมันลดเนาะน้ำแห้ง คุณลุงก็ แต่ตอนนี้คุณลุงยังไม่ได้เลี้ยงกบเนาะนี่เป็นบ่อปลาหมอนะคะ ลุงก็จะเรียกว่าปลานาเนาะว่า คุณลุงก็เอาขึ้นมาจากบ่อเวลานั้นนะคะบริเวณรอบที่เนาะ นี่นะคะ ก็จะพาเดินดูเนาะเดี๋ยวจะพาเดินชมสวนนะคะ ชมสวน แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆเนาะชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ นี่จะพามาดูบ่อปลานี้จากบริเวณ มีบ่อปลาแล้วนะคะ บริเวณเนื้อที่ที่คุณลุงถมที่เอาไว้ก็จะมีผักสวนครัวทุกอย่างนะคะอันนี้ตัวนี้อันนี้ หลายบ่อมากเลยค่ะ ถ้านับแล้วเนาะ ให้ชมบริเวณสวนของคุณลุงเนื้อที่กว้างขวาง ทางนู้นก็เป็นโรง อะไรนะคอกวัวนะคะ จับมาจากเวลาน้ำมันลดเนาะน้ำแห้ง คุณลุงก็รู้ว่าวันนี้โตมากเท่าไหร่เนาะโตมากแค่ไหนนะคะ ตัวโตแล้วนะคะ ปลาของคุณลุงก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆเนาะตามวันเวลา หลายบ่อมากเลยค่ะ ถ้านับแล้วเนาะ ให้ชมบริเวณสวนของคุณลุงในที่กว้างขวาง